ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านในมือล่างในเกมนี้นะครับผมจะผมเป็นกี้ Channel อะ แล้ววันนี้ ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับ Survival Series ซีซั่นสองนะฮะ กับเอ่อ อี พี ที่สามสิบสามแล้วก็จะทำเสียงอย่างนี้ทำไมก็ไม่รู้ แต่วันนี้นะเราก็จะมาทำฟาร์มผึ้งที่ฟาร์มผึ้งน่าจะใช่นะ ฟาร์มผึ้งแบบก็ฟาร์มผึ้งนะ แบบอัตโนมัติก็แบบทำเป็นเรียงรายอย่างนี้เลยนะ ผมก็ได้ไปทำอันนี้มานอกรอบนะ คือปลูกต้นไม้แล้วก็รังผึ้งมาวางนะ แล้วก็ dispenser วางแล้วก็เปาะ อ่า ได้ได้มาแล้ว อันนี้ก็ แล้วมีปุ๊บ สมมติมีมีน้ำผึ้งปุ๊บ แล้วก็ ปั๊บ อ่า เอาอยู่นี่ นี่นี่อันนี้มีน้ำผึ้งใช่ไหม แล้วก็ ปั๊บ อ่า โอเคฮะ ซึ่งผมก็ได้ทำอย่างนี้นานแล้วนะ แต่ว่าในการทำฟาร์มเนี่ย ผมจะไม่ใช้ไอ้รังผึ้งอันนี้หรอกนะ ผมจะไปใช้รังผึ้งที่ทำเอง ก็คือมันต้อง craft นั่นเองนะ ซึ่งเราก็ต้องใช้ honeycomb อันนี้นะ เดี๋ยวผมก็ผมก็มี honeycomb เก็บไว้อยู่แล้วก็เก็บจากไอ้อันนั้นนั่นแหละ ไอ้ตรงนั้นแหละ แล้วก็คลิปสองคลิปที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยเรื่องความชัดด้วยนะ เป็นอะไรที่ชัดเหลือเกินนะ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะ เพราะว่า อันนี้ผมกลับมาอัดแบบเดิมนะฮะใช้ Windows อัด อ่า นี่ผมก็ได้ทำไว้อันหนึงแล้ว เออ ไม่ใช่ ไม่ได้ทำไว้อันหนึง มันคืออันนี้นะที่ตอนนั้นผมทำไม่เป็นอ่ะ เนี่ย เออ นั่นแหละ ตั้งแต่ อืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรา craft beehive กันเลย เราจะใช้กี่อัน อันนี้ craft ได้สิบสี่อัน เออ เดี๋ยวให้ดูพื้นที่กัน ไม่ craft ก่อนละกัน ขี้เกียจเดินไปเดินมานะ อ่า ก็เอาไม้โอ๊กมาละกันปับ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 โอเค แล้วก็โบะ อ่า แล้วก็นี่ครับ เจ็ดอันไม้ไม่พอ โบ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 เอามาเถอะเอามาเถอะไม่ต้องสนใจอะไรหรอก แล้วก็คราฟปั๊บโบะสิบสองยังไม่พอไม้ ใช้เยอะเหลือเกิน โอเค ยัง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 ไม่พอ น่าจะพอเพียงแล้ว อ่ะปั๊บโบะโอ้พอดีเปรสเลย โอเค เดี๋ยวเราเตรียมของอย่างอื่นไปด้วยเลยละกันเนาะ hopper เราต้องใช้ hopper นะเดี๋ยวมันจะได้มันจะได้เก็บเกี่ยวให้เรา เดี๋ยวไปครีเอทีฟนะฮะ ไปทดลองในครีเอทีฟเข้าอัพโซนนะ ไป ว้าว นี่ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะทำนะ ก็คือ เอ่อ มันจะมีไอ้รังผึ้งเนี่ย มันจะมี honey level ก็คือ honey level มันจะตันที่ห้า ก็คือสามารถเก็บเกี่ยวได้ที่เลเวลห้านั่นเอง ซึ่งถ้าเลเวลห้าปุ๊บ comparator นี้มันจะวัดว่าห้าหรือยัง ถ้าแล้วก็จะส่ง อ่ะ ถ้ายังเวลหนึ่งอยู่มันก็จะส่งมาแค่นี้ เวลสองก็จะส่งมาถึงอันนี้ เวลสามก็จะส่งมาถึงอันนี้ เวลสี่ก็จะส่งมาถึงอันนี้ เวลห้าก็ส่งมาถึงอันนี้ แล้วก็ปั๊บไป แล้วอันนี้ผมทำอะไร ก็จะปุ๊บไปแล้วก็สั่งให้อันนี้ซึ่งจะมี shears อยู่นะ ครับโซนะไปว้าว อย่างแรกเนาะเราก็ต้องทำ hopper นะฮะ ซึ่ง hopper เราว้าว ห้า ห้าคูณสิบสี่เจ็ดสิบต้องใช้เหล็กเจ็ดสิบอันแล้วก็กล่องอีกสิบสี่กล่อง อ่าอ่าโอเค สิบสี่กล่อง ปั๊บ เอามาอีกสัก เอ่อเท่านี้ ก็หนึ่งสองอ่าฮะ ว้าวโอ้ใช่ถูก อ่าฮะแล้วก็ทำกล่องอ่า ฮะ ก็เหล็กเดี๋ยวไปเอาที่ฟาร์มเหล็กนะฮะ คือ ผมใช้ฟาร์มเหล็กอันนั้นอะฟาร์มเหล็กอันแรกที่เราทำอะจนจนแบบ ไอ้ฟาร์มเหล็กอันเนี้ยถูกลืมไป แล้วผมมาดูอีกที โอ้โหโอ้โหไปถึงกล่องนี้แล้วจ้า เจ็ดสิบอัน เออเอามาก่อนเถอะไม่เป็นไรหรอก ทำ hopper ไม่ไม่ไม่หนึ่งสอง อ่ะ โอเค โอเคได้แล้ว อ่ะอย่างแรกก็คือ วางเนี่ยเดี๋ยว hopper เข้ามาที่หลังคือผมไปดูเขามาก็ hopper เนี่ยเขาจะวางข้างล่างไอ้อันนี้เลยนะฮะซึ่ง ผมคิดว่ามันอาจจะเก็บได้แต่ผมไม่รู้นะเพราะว่า ก็ลองทำไปก่อนเนาะเผื่อจะได้ก็ขุดรูไปเลยครับขุดรูวาง hopper ไปเลย หนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ่ะ โอเค แล้วก็ทำรูวางกล่องเอาไว้ปั๊บ ปั๊บ กล่อง โบ๊ะโบ๊ะแล้วก็วาง hopper มาเลยแมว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  โบ๊ะโอเค แล้วก็ ก็วาง เอ่ออันนี้ตรงนี้เลยข้างบน hopper ไปเลยอ่ะ เออ น่าจะเก็บได้นะ เพราะว่ามันยิงเพราะว่าใช้เพราะว่าไอ shears ที่จะใส่ dispenser มันยิงลงอ่ะ มันก็น่าจะตัดออกให้มันโดน hopper ได้นะเออใช้ได้แหละ เดี๋ยวพูดอย่างนี้เลยใช้ได้แหละเออ ต่อไปก็คือ dispenser เอ๊ dispenser เอ่อมีตรงไหนบ้าง cobblestone นี่ โอเคอย่างต่อไป ทำอะไรนะ อ๋อ ทำ dispenser dispenser ทำไง กล่อง redstone นะเปิดกล่อง redstone อือเอ่อ ทำกี่อันสิบสี่อัน dispenser ทำไงนะ เออควอตเหรอ อืม dispenser โอ้ควอตไม่ต้องใช้อันนั้นอันนั้นทำ off server dispenser ต้องใช้ธนู ซึ่งเราจะเอาธนูมาจากไหน ก็อ่ะ string มีอันนึง เอ่อ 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 หาแป๊บนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมไปหาที่ห้องเก็บของด้วย อ่า นี่โอเคหนึ่งสองสาม สาม สี่ ห้า ต้องใช้เกียร์ สาม สามคูณสิบสี่ ได้สี่สิบสอง ไม่พอว่ะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าฮะ ครับเลย dispenser อ่ะ dispenser ครับ ยังไง เฮ้ย เว้ย อ๋อ ไม่ได้ครับธนู โอ้โห อ่า stick stick เออ ว่าแต่ธนูนี้มันใช้ครับได้ไหม ธนูพังๆ น่าจะไม่ได้นะ ก็ ไป หา stick ไม้ โอเคเอามา ครับ เอ่อ ธนู อยู่ไหนอะ เอ่อ นี่ อีกอันนึง อีกอันนึง stick อีกอันนึง อยู่ใน shulker ข้างบนนี้น่าจะมี ช่วย อ่ะ โอเค โบบะโบ dispenser มาหนึ่ง สอง อย่ากดไปโดน dropper สี่ ห้า หก cobblestone หมดนะ cobblestone มีตรงไหนที่แวะวัด ที่เราไม่ต้องขุดบ้างไหม ปัก นี่ ฮะ อ่า โอเค สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ว้าว โอเค ได้ dispenser dispenser โอเคนะ ต่อไปก็ shears สิบสี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ โบ ต่อไปก็ redstone comparator ผมว่าผมเก็บ shears นี้เข้าไปก่อนดีกว่า น่าจะไม่เก็บ shears ตรงนี้แล้วกันเนาะ ครับ โอเค มันทำยังไงนะ ไอ้อันนั้น ไอ้ ไอ้ comparator ทำไงนะ น่าจะต้องใช้สองอย่างนี้ comparator ใช้ คอม โอเค นี่ ใช้ redstone torch โอเค อ่า แล้วก็ stone อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืม stone ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีเลย ทำ comparator สิบสี่อัน แล้วก็ทำ redstone torch ฮะ repeater redstone torch เหมือนกัน โอเค ใส่ไป ไม่พอหรอก รู้นะ กล่องก็ไม่ได้เอามาอีก เอาปาโถเอ้ย ยี่สิบอัน อ่าฮะ แล้วก็ ทำไงนะ อ๋อนี่ไง โอเค ได้มาหกอันเองเหรอ แล้วใช้กี่อันสิบ ใช่ เออ สิบสี่อันถูกละ สิบสี่อัน ขาดอะไร ขาด stone ย้ายของไปเลยแล้วกัน กลับ ย้ายไปเลย ย้ายเลยแล้วกัน ย้ายเลยแล้วกัน นี่มันก็นานแล้วนะ คลิปก็นานแล้วนะ โอ้ โยนดาบทิ้งอีก นี่คลิปนี่ก็นานแล้วนะ เตรียมแค่นี้แค่เตรียมของนะ เดี๋ยวต้องลากผึ้งลากอะไรอีก เราก็ยังไม่ได้เอารังผึ้งใส่ วิธีก็ยังไม่รู้ โอ้โห สบายแล้วคลิปนี้ โอ้โห stone ก็ไม่มี สบาย สบายแล้วคลิปนี้ ก็ไปที่เดิมแล้วกันนะ คลิป คลิปไหนสักคลิปหนึ่งไม่มี stone เอ้ย ไม่มี cobblestone คลิปนี้ไม่มี stone โอ้โห อยู่ที่เดิมนะ ใช้เยอะไหม ใช้ไม่เยอะหรอก เท่านี้ก็ พอยัง พอยัง ขาดอีกกี่อัน ขาดอีกแปด แปดพอแล้ว อ่าครับ แล้วก็ปั๊บ แปดอัน โบ๊ะมา อ่าฮะ โอเคฮะ แล้วบล็อกที่เราจะใช้ เดี๋ยวเราใช้ deepslate แล้วกันเนาะ deepslate deepslate แล้วก็บินกลับไป โอ้ บินไปบินมา บินไปบินมาอย่างนี้แหละ deepslate brick มันทำไง ทำอย่างนี้ปะ ทำไงอะ หรือว่ามันต้องใช้ cobble deepslate ครับ ผมลองทุบดูแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ fortune โอเค ได้ cobble deepslate มา แล้วก็ เอ่อ polish deepslate นี่ไง deepslate brick โอเค อืม แล้วก็ วางอย่างนี้เลย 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 แค่เตรียมของก็ครึ่งคลิปแล้วนะ พอหรือเปล่าไม่รู้เลย อาจจะเกินด้วยนะ เดี๋ยวผมขอใช้ เดี๋ยวผมก็ทำอุปกรณ์แป๊บนึงนะ ไม่ใช่ ทำอุปกรณ์เลย ไม่ใช่วัยรุ่นทำอุปกรณ์ วัน เออ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอ เอ่อ ทำไอ้ เอ่อ บล็อกที่ใช้สร้างแล้วกันนะ เฮ้ โอ้ย ทำมา ทำมา น่าจะเพียงพอและพอเพียงแล้วนะ ก็เก็บไป เก็บไปนะ เก็บไปเลยนะ ไม่ต้องการแล้ว อ๋อฮะ โอเค น่าจะใช้ได้แล้ว ไปกันเลยละกัน เย้ ไปที่สร้างแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะต้องมาขยายพันธุ์พวกนี้ด้วยนะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าผมจะเอาไปใส่ไอ้นู้นไง เออ อย่างต่อไปที่เราต้องทำก็คือ พับ พับต่ออย่างนี้ ทุบตรงนี้ แล้วก็ อ่าฮะ แล้วก็ต่อเกินนะ แล้วก็วาง dispenser ให้หัวมันลง ให้มันกดหัวลงอย่างนี้ แบบแบบ อ่า ใช่ใช่ อย่างนี้ ใช่ใช่ไหม อ่า ใช่ใช่ ใช่ป่ะ ใช่ อ่า แล้วก็วางปั๊บ อย่างต่อไปก็อยากทุบก็ทุบนะ ผมไม่ทุบ โอเค แล้วเราก็วาง comparator ตรงนี้ โบ๊ะ โบ๊ะ วางให้ครบเลย อ้าว แล้วก็ redstone ที่กำลังจะหมดนะ ก็วางไป หนึ่งสอง หนึ่งสอง วางอย่างนี้สองอันนะ แล้วก็วางต่อไปฮะ โบ๊ะ อี แล้วก็วาง ปั๊บปั๊บ อย่างนี้ไปเลย วางบล็อกอะไรก็ได้นะ อยากใช้บล็อกดินก็ได้ แล้วก็เอา slab นะ slab ต้องใช้เป็น slab นะ วางโบ๊ะ โบ๊ะ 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 อย่างนี้เลยนะ จนสุดเลย นะ นะฮะ ฮะ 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 โอเคนะ วาง ว้าว มาจากไหนนี่ What the hell อะไรคำนี้อ่ะ มาจากไหนของมัน อะไรอ่ะ หนีแทบไม่ ไม่ทันแล้ว ไม่ใช่แทบไม่ทัน ไม่ทันไปแล้ว แล้วก็วาง ใช่ใช่ไหม ใช่ แล้วก็วาง วางตรงนี้ ให้มันต่อกันนะ เพราะว่ามันมีช่องว่างตรงนี้เห็นไหม มันจะต่อกันนะ ถ้าใช้เป็นบล็อกเต็มมันก็จะไม่ต่อกันนะ แล้วก็วาง เอ่อ กว้างสองนะครับ แล้วก็ยาวนู่นสุดนู่นเลย มันจะ มันจะเชื่อมต่อกับตรงนี้ด้วยเห็นไหม เนี่ย มันเชื่อมต่อกับข้างล่างด้วย Minecraft Logic นะชนะทุกอย่าง ต่อไปก็คือกินข้าวครับ แล้วก็วาง redstone repeater พอปล่อยมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ๊บ มันจะไม่ถึงไง เราก็ต้องเอา repeater ยัดเข้าไปอีกอันหนึ่ง โอเค วางอย่างนี้เลย วางให้สุดอย่างนี้เลยนะครับ อย่างต่อไปก็เสร็จแล้ว อย่างต่อไปก็คือเอามาวางอย่างนี้ปับเลย แล้วก็ย้ายผึ้งเข้ามา แค่นั้นแหละนะฮะ ซึ่งย้ายผึ้งเข้ามาเนี่ยนี้ผม อาจจะทำไม่เป็น <laughs> อาจจะทำไม่เป็น แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมเอาดอกไม้จากฟาร์มตรงนี้ของเราก่อนละกัน โอเคไป เดี๋ยวผมจะวางให้มันกว้างสองนะ อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเบียดกันเกินไป โอเค ก็ย้ายไป อ่าอ่าฮะอ่าอ่าแปะตรงนี้แทน แล้วก็วางไป โอเค น่าจะได้แล้วนะ แล้วก็เอาผึ้งมาไว้ตรงนี้นะ เกลียดความดอกไม้ไม่ตรงกันมากเลย อะไรครับนี่ ไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้ ได้แล้วนะ เสร็จแล้ว อยากทุบตรงนี้ก็ได้นะ ทุบได้เลยนะ ไม่มีใครว่า โอเค แต่จริงๆ ใช้เป็นบล็อกอื่นก็ได้นะ ผมว่ามีบล็อกดีกว่าอีก แต่ก็ได้นะ อย่างนี้ ได้แหละมั้ง แล้วเราก็เอา เชียร์ที่เราเตรียมมาเนี่ย บล็อกไหน เอ่อ อันนี้ใช่ไหม โอเค ใส่ลงไปเลย <coughs> พับ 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 โป๊ะ เป๊ะ โบ๊ะ บะ เบะ บี บุ บะ โช เช ปุ้ม อ่ะ โอเค ก็อย่างนี้แหละ ได้แล้ว แล้วเราก็ขุด Ender Chest ปั๊บ แล้วของก็เต็มตัวไปหมดเลยนะครับ นี่ น่าจะได้แล้วนะ ก็ย้ายผึ้งเข้ามาเนาะ เราอาจจะเอากระจกมาคุมตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมจะยังนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องย้ายผึ้งเข้ามาอีก โอ้ มาแล้ว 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 ผึ้งออกมาแล้ว ผึ้งออกมาแล้ว ปั๊บไปเลย ปั๊บไปเลย นี่ตัวนี้ ตัวนี้ เอาไปเลย อ่ะ ตัวนี้ด้วย อ่ะ อ่ะ เอาไปเลย อ่ะ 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 อันไหนอีก นี่ นี่ อ่ะ อ่ะ นี่ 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 ตัวไหน ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม อ่ะ เอาไปเลย แล้วไหนอีก ไหนอีก มีอีกไหม มีอีกไหม เออ ตามมาเต็มเลย มีตัวไหนยังไม่ได้อีก นี่เปล่า นี่เปล่า อ่า อ่า นี่ใช่ไหม นี่ กับตัวนี้ อ่า อ่า โอเค อ่า มีอีกไหม มีอีกไหม อ่า โอเค อ่า มีอีกไหม อ่า มีอีกไหม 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 โอ้ โอ้ ผึ้งล้นแล้ว เรา ง่ายๆนะก็คือก็คือย้ายไปให้หมดเลยแล้วก็ทุบไอ้ตรงนี้ทิ้งนะง่ายๆแค่นั้นแหละก็อาจจะไป ทำที่อื่นนะคือผมจะอยากเก็บอันนี้ไว้อะ แต่ผมไม่แน่อย่าเพิ่งเข้ารังกันสิ เราน่าจะต้อง จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ <laughs> คลิปนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมอาจจะไป ย้ายผึ้งมานอกรอบนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผึ้งมันหนีเข้ารังกันไปหมดแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยว อี พี แล้วเดี๋ยวผมอาจจะ เอ่อ อาจจะย้ายไอ้พวกนี้ไปไว้ที่อื่นไปไว้ไกลๆนะ เออเนาะแล้วก็ เหลือผึ้งไว้สักสองสามตัว หรืออาจจะไม่ต้องเหลือผึ้งไว้เลยก็ได้เอาไว้อย่างนี้แหละ แต่ผมไม่คือมันใกล้กันมากอะดูดิคือมันใกล้กันมากแล้วผมไม่รู้ว่า ถ้าผมเอาผึ้งมาปุ๊บแล้วผมไม่ทุบเนี่ย มันจะกลับไปหารังมันรังเดิมมันหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าหรือวันพุธเนี่ยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายว้าว แต่สิ่งที่ผมทำหลังจากนั้นก็คือผมเนี่ย เอ่อเอาผึ้งเนี่ยสี่ตัวเนี่ยลากด้วยเชือก ไปไว้ในฟาร์ม แล้วก็ผสมพันธุ์ให้มันออกลูกใหม่ แล้วลูกใหม่มันอะจะเข้ารังนะฮะแต่ไอตัวที่ลากมามันจะไม่เข้านะก็เป็นทริคเล็กน้อยที่ผม เอ่อได้มาจากการ การทำคลิปนี้นี่แหละฮะก็โอเคฮะไปจริงแล้ว
เย่
อืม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 